สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนกันมะเหมี่ยวเองค่ะ จะเป็นฝ่ายขายของกฤษฎากู๊ดคาร์มีตัวตนอยู่ที่นี่ตำแหน่งฝ่ายขายของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มาเมื่อไหร่ก็เจอหรือโทรเข้ามา 083-888-8181 ได้เลยค่ะนะคะ แล้วกฤษฎาของเรานะคะ วันนี้ก็เอารถดีๆ มาให้คุณลูกค้าได้เลือกลูกค้าค่ะตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่แค่ 1.99 เท่านั้น ผ่อนนะคะ ผ่อนแค่ 6,000 สำหรับคันนี้ออกรถแค่ 0 บาทเท่านั้น เบ็ดเสร็จคันนี้ถ้าเรากู้ 300,000 สมมุตินะ คันนี้มัน 299 เราผ่อนแค่ 6,000 เท่านั้นเอง เบ็ดเสร็จเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว นะคะ คันนี้จะเป็นตัวพิเศษนะคะ Sportech นะคะ ตัวนี้ Nissan Almera ได้ชุดแต่งรอบคันเลยจะเป็นตัว Sportech ได้ทั้งชุดแต่ง ได้ทั้งล้อแม็กไปด้วยนะคะ คันนี้ทำออกมาจากโชว์รูมเพียงไม่กี่คันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,200 นะคะ ราคาอยู่แค่ 200,000 นะคะ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณได้ปีใหม่ไปด้วยนะคะ รถปี 2018 ผ่อนถูกแค่ 6,000 ออกรถ0 บาทเท่านั้น คุณคิดดูสิคะ แล้วชั่วโมงนี้วิกฤตขนาดนี้นะคะ ที่ไหนไม่มีโปรโมชั่นให้คุณแน่นอน แล้วก่อนออกรถนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์จะมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อพ็อกซิเทน แถมน้ำยาฆ่าเชื้อไปให้คุณลูกค้า แล้วซื้อวันนี้ ซื้อตอนนี้ผ่อนอีกที 3 เดือน ขับฟรีๆไปก่อนนะคะ แล้วค่อยผ่อน นึกออกไหมคะ สมมุติวันนี้วันที่ 9 เดือน 4 ออกรถวันนี้วันที่ 9 เดือน 4 กว่าคุณจะผ่อนนู่น4เดือน 7ไหม เนอะน้องนุเนอะเดือน 7กว่าจะผ่อนอีกทีเดือน 7 เพราะฉะนั้นเงินอยู่ในกระเป๋าคุณขับรถไปเลยฟรีๆนะคะแล้วก็สุขภาพคุณดีด้วยไม่ต้องมีตกกังวลว่าเอ๊ะฉันจะติดโควิดไหมเพราะเรามีรถส่วนตัวแล้วสำหรับตัวนี้นะคะตัว Nissan Almera เครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะประหยัดมากๆเป็นอีโก้คาร์ด้านหน้าของเขาจะเป็นโฉมปี 2018 ล้อมรอบด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะมันทำให้ดูโฉบเฉี่ยวรถตอนนี้มันทำให้ดูแน่นขึ้นรู้สึกว่ารถแข็งมากคันนี้ไฟของเขาจะตัดโฉบเฉี่ยวในแนวสปอร์ตเห็นไหมคะรถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนสำหรับ Almera คันนี้นะคะอีโก้คาร์เครื่อง 1,200 นะคะคุณได้จากคันนี้ไปเป็นปี 2018 เลยบอกเลยเคาะได้เลยค่ะรถนี่บางเฉียบเห็นไหมคะเสียงสะท้อนมากรถคันนี้สวยมากไม่มีชนไม่มีคว่ำย้ำเลยนะคะคุณได้พิเศษตัวนี้ไปคือชุดแต่งรอบคันเลยนะคะชุดแต่งผลิตมาไม่กี่คันของโชว์รูมนะคะดูสิคะคุณที่บอกว่าชุดแต่งของ Sportech นะคะตัวนี้จะได้รมดำถ้าเป็นตัวอื่นจะเป็นสีออกเงินเงินนะคะเป็นสีออกเงินเงินตัวนี้จะได้ตัวรมดำแม็กขอบ 15 นะคะมันทำให้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตยิ่งขึ้นเพราะบางคนเนี่ยไม่ชอบแม็กล้อเงินที่มะเหมี่ยวแจ้งสเกิร์ตข้างสวยงามมากจริงๆพร้อมมือจับนะคะที่อันหรูหรานะคะแล้วดูแพงมากยิ่งขึ้นคือมือจับโครเมียม นะคะตัวนี้มือจับโครเมียมนะคะเห็นไหมคะรถพวกนี้จะอยู่ในไซส์รถแพงๆถึงบอกว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษมาพร้อมอีกแล้วค่ะกันศาสตร์สวยงามนะคะกันศาสตร์อันนี้จะมาจากป้ายแดงเลยยี่ห้ออมิล่าติดมาเลยนะคะสำหรับตัวนี้ขอบยางทุกอย่างของเขาดูได้เลยนะคะตัวนี้ขอบยางของเขาค่อนข้างที่จะเนียบมากจริงๆนะคะไม่มีรอยสะดุ้ง อะไรเลยสักนิดหนึ่งไม่มีรอยถลอกเลยเพราะแจ้งเลยว่าคันนี้มันไมล์ 30,000 โลนะคะไมล์ก็ใช้น้อยนะคะไมล์แค่ 30,000 โลแถมยังได้ปีใหม่มากปี 2018 ได้ตัวเนี้ยตัวพิเศษแต่งนะคะจากโรงงานเลยนะคะจากโรงงานนิสสันเลยตัว Sportech นะคะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะแล้วก็ได้แม็กของเขาไปนะคะสปอยเลอร์แนบนะคะกับฝากระโปรงรถนะคะ นะคะด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 แล้วสเกิร์ตหลังครบ นี่ค่ะโอ้โหเห็นไหมแค่ 299,000 นะคะออปชั่นของเขาหรูหรารีโมทดูสิคะ สามารถที่จะเปิดข้างหลังบางคันไม่มีนะคะบางคันคุณต้องไปกดข้างหน้าแต่อันนี้คุณซื้อของหิ้วของคุณกดปุ๊บเปิดได้เลยจากรีโมทนะคะดูสิคะโอ้โหด้านหลังนะคะการันตีเจอชนยกให้ฟรีนะคะคานเดิมหลังเดิมตูดเดิมทั้งหมดบางทีลูกค้าซื้อรถโอ้โหฉันไม่อยากได้ภายในสีครีมเลยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะคันนี้ภายในสีดำโอ้โหเพลง เพลงฟังแล้ว เดี๋ยวรีก่อนนะ เดี๋ยวขอรีก่อน สำหรับคันนี้คุณจะได้จากเขาไปคือภายในสีดำ บางทีลูกค้าที่ได้ภายในสีครีมไปบางทีก็ไม่ชอบเพราะว่าหนึ่งนะคะภายในสีครีมเวลาใช้ไปอะค่ะประมาณปี2ปีอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นความแบบคราบดำๆหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วนะคะจะดูแลยากลูกค้าอยากชิลๆอยากได้รถไปเอ๊ะไม่ต้องแบบอะไรมากบางคนเน้นสีดำนะคะแล้วเบาะของเขาสีดำตะเข็บแดงมาดูแนวสปอร์ตเท่มากเท่และก็หรูหรามากแล้วเบาะคันนี้บอกเลยว่าเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงไม่เคยถอดไม่เคยเละไม่อะไรเลยคือคันนี้คือคุณได้ไปเนี่ยคือเขามาจอดแค่ โชว์รูมกฤษดาแค่นั้นแต่สภาพทุกอย่างเขาเหมือนป้ายแดงเลยนึกภาพออกไหมคะแบบเหมือนป้ายแดงเลยนะคะตัวนี้ก่อนเปลี่ยนโฉมตัวล่าสุดที่ขายโชว์รูมเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเอาไปเลยนะคะคุณเดินมาหามะเหมี่ยวไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวย้ำออก0 บาทนะคะผ่อน 6,000 เท่านั้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดผ่อนแค่ 6,000 แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะมากนะคะแอร์เย็นมากวิทยุเมื่อกี้ก็ใช้ได้เครื่องเสียงใช้ได้ดีนะคะ แอร์แบ็ก ABS ทุกอย่างครบบางทีคุณตกใจเอ๊ะ 299,000 มันจะมี Airbag Safety ให้ตัวฉันไหมเนี่ยมีค่ะคันนี้นะคะคันนี้มีทั้ง Airbag ABS เวลาขับรถไปคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าอะไรคุณไม่ต้องห่วงมี safety แน่นอนส่วนด้านบนนะคะที่บังกระจกนะคะที่บังแดด ที่บังกระจกที่บังแดดนะคะตัวนี้เห็นไหมคะคันนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้ยังมีสติกเกอร์ของเขาอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอยู่เชียงใหม่ขอนแก่นสุราษฎร์แจ้งมะเหมี่ยวได้เลยเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะขับคันนี้ไปให้คุณลูกค้าขาดูนะคะเราคุยกันแล้วเราการันตีกันแล้วไม่ชนไม่คว่ำเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยเนาะตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยเห็นไหมออปชั่นของเขาเนี่ยเยอะที่วางของก็เยอะมากที่จุดเนี่ยที่จุดบุหรี่ใช่ไหมที่จุดบุหรี่เบรกมือนะคะโอ้โหเยอะเก๊ะใส่ของข้างหน้าสาย USB AUX มีหมดค่ะนะเจ๋งจริงคันนี้เห็นไหมมันจะ slope ตรงเนี้ยเหมือนพอนั่งข้างหลังเมื่อกี้มองข้างนั่งข้างหน้ามองมานึกว่า CLS ไม่เวอร์เลยนะคะ เขาผลิตออกมาเดี๋ยวนี้แบบ ไปไกลกันแล้วผลิตรถญี่ปุ่นไปยุโรปกันหมดแล้วที่วางของก็จะมีเป็นที่วางแก้วตรงนี้เหมือนกัน 1 2 3 4นะคะที่วางแก้วได้4ใบนะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันวางแก้วได้นั่งชิลๆสบายจิบน้ำเที่ยวกันสบายเลยนะคะไม่ต้องหิ้วถุงเบาะนะคะแจ้งเลยว่าเป็นเบาะเดิมตะเข็บแดงแนวสปอร์ตเบาะตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ถ้าน้ำหกคุณสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ก็หายแห้งไวนะคะไม่ใช่เป็นเหมือนพวกกำมะหยี่สมัยก่อนไม่ใช่ตรงช่วงขาตรงนี้อ่ะเหมียวสูง108สูง160 เห็นไหม เหลืออีกเยอะมากเหลืออีกเยอะมากเพราะฉะนั้น Nissan Almera กว้างขวางประหยัดน้ำมันเวลาการตบขวาเครื่อง 1,200 ก็จริงเวลาคุณขับตบขวานิดนึงเหยียบวิ่งคันนี้ไม่ผิดหวังคุณได้ไปเป็นปี 2018 1 รถปีใหม่นะคะ 2 คุณได้ชุดแต่งพิเศษนะคะ Sportech ชุดแต่งรอบคันคุณไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มหัวฉลามก็มีมาให้เห็นไหมคะ แม็กเจ๋งมากเป็นแม็กลมดำราคา 299,000 ส่วนมากไม่มีจะเป็นแม็กเงินธรรมดาชุดแต่งเจ๋งมากจริงๆคุณได้รอบคันภายในกิฟมากมาย 30,000 โลอย่าลืมนะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมโทรเข้ามือถือมะเหมี่ยวได้เลยนะคะในวันนี้มะเหมี่ยวขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ